กองอำนวยการจัดงานกาชาดโดยคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์งานกาชาดประจำปี 2567 จัดแถลงข่าวงานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพร เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อสภากาชาดไทยและพสกนิกรไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคม 2567 ณ สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาจัดเต็มตลอด 12 วัน 12 คืนค่ะ
ครับก็สำหรับงานกาชาดในปีนี้นะครับจะ เริ่มวันที่ 11 ธันวา จนถึงวันที่ 22 ธันวานะครับเป็นเวลา รวมทั้งสิ้น 12 วันนะครับซึ่ง ทางสภากาชาดไทย ก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านจะเสด็จเปิดงานกาชาดในเวลา 17 นาฬิกานะครับวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ประชาชนมาในงานได้เลยนะครับมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับ แล้วก็เราก็จะมี การละเล่น แล้วก็เหมือนงานกาชาดทุกๆปีนะครับจะมีทั้งร้านค้า ร้านอาหารจาก 50 เขตของกทม. จะมีการขายของจะมีการสอยดาวมีทุกๆอย่างเดี๋ยวให้ทางท่านรองซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมการจัดงานกาชาดสามารถที่จะให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นได้ครับ
ค่ะจะปิดงานที่ 5 ทุ่มเพราะว่าจะมีการหมุนรางวัลสลากกาชาดซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆที่ได้ร่วมจัดทำสลากนะคะจำหน่ายในงานกาชาดรวมถึงแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวงานกาชาดตลอด 12 วันนะคะจะมีเข้ามาร่วมในกิจกรรมนะคะรื่นเริงนะคะแล้วก็ได้สนุกสนานกับกิจกรรมของหน่วยงานมากมายนะคะอยากจะแนะนำให้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณนะคะโซนเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งเราจะมีกิจกรรมนะคะเป็นโซน โคมถวายพระพรนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำนิทรรศการว่าวเฉลิมพระเกียรตินะคะโดยบริเวณนี้จะเป็นกิจกรรมในการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเพราะว่าก็จะมีการสาธิตทำว่าวนะคะแล้วก็จะมีให้ ผู้เข้าร่วมชมงานได้ทำว่าวแล้วก็นำกลับไปนะคะหรือว่าจะนำโคมนะคะกลับไปเป็นที่ระลึกของงานกาชาดปีนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือจะมีจุดเช็คอินนะคะที่จะเป็น จุดที่เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะตกแต่งให้เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟของโคมถวายพระพรนะคะซึ่งจะสว่างไสวทั่วงานนะคะรวมถึงบริเวณที่อยากจะแนะนำให้ไปร่วมเลยก็คือจะเป็นโซนแสงแห่งพระบารมีนะคะเพราะว่าปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะนอกจากที่จะมาเที่ยวงานกาชาดไป ชิมอาหารอร่อยๆไปช็อปสินค้าราคาถูกแล้วนะคะก็มาร่วมเลือกซื้อสินค้าในร้านโครงการสวนพระองค์นะคะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะก็มีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะให้เลือกซื้อนะคะและที่สำคัญก็มาร่วมกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมอัตลักษณ์ของงานกาชาดค่ะ อย่างที่ได้เรียนนะคะว่าประชาชนที่ได้เข้ามา ในบริเวณงานกาชาดนะคะซึ่งปีนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านให้ ใช้สวนลุมพินีเป็นสถานที่จัดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่คนที่ออกกำลังกายในสวนแล้วออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเดินเข้ามาก็ได้บุญแล้วนะคะเดินเข้ามาไปแวะซื้ออาหารนะคะก็ได้มีส่วนร่วมทำบุญนะคะไปซื้อสลากก็ได้บุญไปสอยดาวก็ได้บุญนะคะแค่มาให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในงานกาชาดซึ่งมือเป็นหมื่นๆท่านนะคะมีอาสาสมัครมาเนี่ยให้กำลังใจเนี่ยก็เป็นการร่วมทำบุญแล้วและที่สำคัญค่ะมาร่วมซื้อเสื้อของสภากาชาดไทยนะคะที่สวมใส่ทุกท่านอยู่นี้นะคะ350 บาทปีนี้ทำเป็นเสื้อเทรนด์นะคะต้องบอกว่าเป็นตามเทรนด์นิดนึงว่าชื่อเสื้อกางเกงงานกาชาดนะคะอยากจะให้ทุกคนมาอุดหนุนนะคะ350 บาทแล้วก็กางเกง299 บาทค่ะ
ครับก็คือ <coughs> สำหรับออนไลน์เนี่ยก็จะใช้ www. นะครับ iredcross.org นะครับอันนี้ก็เราก็จะเปิดทั้งขายสลากขายของนะครับแล้วก็ มีการเล่นเกมมีทุกๆอย่างก็คือเปิด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับประชาชน ที่อยู่ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกที่ไม่สามารถจะมางานกาชาดได้ก็สามารถที่จะเข้ามาใน กาชาดออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็จะมีทั้งการดูหมอดูพยากรณ์นะครับออนไลน์ด้วย นอกจากนั้นแล้วใครที่อยู่ที่ยุโรปหรือที่สหรัฐอเมริกาทั่วโลกคนไทยทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาใน เว็บของเราได้ iredcross.org นะครับได้เข้ามาเที่ยวงานกาชาดแล้วก็สนุกสนานทำบุญร่วมกับคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยได้ด้วยครับ
ปีนี้มีบ้านผีสิงด้วยค่ะบ้านผี
บ้านผีสิงออนไลน์
สิงเนี่ยปีนี้จะเป็นเรื่องเล่าจากเรื่องจริงนะคะเราไปร่วมมือกับ The Ghost Radio นะคะเอานำเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นในรูปแบบของบ้านผีสิงแบบงานกาชาดนะคะก็ต้องเชิญชวนนะคะให้ลองเข้าไปชมดูนะคะว่าจะมีความ หลอนหรือน่ากลัวนะคะสมกับบ้านผีสิงของงานกาชาดหรือไม่ด้วยค่ะอยู่ในระบบออนไลน์ค่ะ
ท่านผู้ว่า
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะคิดว่าน่าจะมีคนมาเที่ยวงานรวมๆกันเป็นหลักล้านคนนะก็วางแผนการเดินทางกันให้ดีนะคิดว่ามาขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถ BTS หรือว่ารถเมล์รถแท็กซี่ก็น่าจะสะดวก ถ้าจำเป็นจะต้องขับรถมาก็อาจจะมีที่จอดอยู่ใกล้เคียงก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมถึงที่จอดรถนะครับ แต่ถ้ามาขนส่งสาธารณะก็จะสะดวก ตอนนี้เราปรับฟุตบาททางเท้ารอบสวนลุมเดินสะดวกแล้วนะรวมทั้งภายในสวนลุมเองก็เดินสะดวกรถวีลแชร์มาได้ ก็เชิญชวนมาครับทุกเพศทุกวัยมาได้หมดครับ
ไฟแสงสว่างเชิญ
ก็เราเต็มที่นะครับการไฟฟ้านครหลวงและ MEA จัดระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และไฟประดับให้สวยงามเต็มที่ แล้วก็ปีนี้เชิญชวนมาเที่ยวกันทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ ถ้าไม่มาปีนี้จะต้องรออีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะผิดหวังปีนี้กับปีหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับ มาให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่าทาง One Bangkok ซึ่งเพิ่งเปิดมานะครับจะมีที่จอดรถประมาณ10,000 คันนะครับ ก็สามารถที่จะจอดแล้วก็เดินข้ามถนนมาได้นะครับอันนี้ก็ได้รับการ confirm จากผู้บริหารของ One Bangkok เรียบร้อยแล้วครับ